เจ บี มาร์คแจ็คสันปักจินยอง เชยองแจ แบมแบม คิมยุกยอง กัตเซบุนอ่ะเปียถ้วยวอ อากาเซ่ไทยพร้อมสู้ศึกที่คอนราชมังแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ชานติ้งก็พร้อมแล้ว บงก็พร้อมแล้ว วันนี้ปิ่นจะมาแชร์ประโยคภาษาจีน เอาไว้ใช้กับพศจีน ได้ใช้ประโยชน์แน่นอน大家别挤别推。哎，不好意思，手机可以拿低一点吗？我看不到了。嗯，小声一点吧，你的声音录进我的视频了。不要插队，谢谢。不要插队，别插队，谢谢。ถ้าเพื่อนๆอยากให้ดูสุภาพนะคะ สามารถเติมคำว่า 谢谢 หรือคำว่าขอบคุณท้ายประโยคได้ ยกตัวอย่างเช่น不要插队，谢谢 หรือว่าลดเสียงลงหน่อย小声一点，谢谢 แล้วเจอกันวันคอนนะคะ บ๊ายบาย
I know I'm a